วิธีการย้ายหัวข้อ เรื่องที่สอบหรือหัวข้อข้อสอบใน Question Bank ครับ เราเข้ามาที่หน้า e-learning ของวิชาที่สอนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปที่ ล่างซ้าย Question Bank ครับ เข้าไปเลย นะครับ เข้าไปที่ประเภทครับ อันนี้นะฮะวิธีการย้ายข้อสอบ อย่างเช่น เราต้องการให้ เรื่องระเบียบการนำหน่วยเนี่ยลงมาอยู่ล่างสุดเนี่ยทำยังไง คือกรณีเนี้ยมันจะเกิดขึ้นได้กรณีที่เราทำข้อสอบแล้วมันเยอะมาก แล้วเราต้องจัดหมวดหมู่มัน เพื่อให้มันเข้าพวก ผมยกตัวอย่างแบบนี้ ผมจะให้ดูในชั้นปีที่ 2ครับ ที่สอนอยู่จริงๆ เราจะให้เข้ามาดู Question Bank ครับ เมื่อเรามีเรื่องที่สอนมากขึ้นนะครับ แล้วมันยังเรียงไม่เป็นระบบระเบียบ นะครับ เราต้องจัดระเบียบใหม่ เช่นอันนี้ผมจัดระเบียบแล้ว ก่อนหน้านี้ก็สเปซสปะแล้วผมก็เรียงเป็นสัปดาห์ สัปดาห์1 2มี A B C D อะไรเงี้ย นี่คือเป็นระเบียบแล้วรู้แล้วว่าสัปดาห์ไหนเนี่ยเรียนเรื่องอะไร แล้วก็มีข้อสอบอะไรบ้าง มันจะไม่งงเข้าไปเรามาดูอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการย้าย หัวข้อนี้ลงมาล่างสุดหรือย้ายไปอยู่อันที่3อันที่2หรือย้ายสัปดาห์เวลาสอนไปสักพักหนึ่งอาจจะมีการ ปรับเปลี่ยนเรื่องที่ สอนในสัปดาห์ที่3กับ5ไปอยู่สัปดาห์ที่8แทนเงี้ยเราก็ขยับหัวข้อนี้มาแทนตรงนี้ได้ อันนี้ขยับสลับไปอยู่สัปดาห์ที่3กับ5ได้ นี่คือผมจะสอนจะแนะนำวิธีการย้าย นะครับ ย้ายข้อสอบ ย้ายหัวข้อข้อสอบเนี่ยนะครับจะมาดูกันเลยครับ สักครู่ฮะเดี๋ยวเข้ามาดูที่ ทำไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยฮะ อันนี้คือ เข้ามาหน้าเมื่อสักครู่นะครับที่เราจะย้ายนะครับผมสมมุติว่าจะย้าย เอาเรื่องรูปขบวน หมู่หมวดปืนเล็กให้มาอยู่ในสัปดาห์ที่1นะ วิธีการง่ายมากครับ เราเห็นลูกศรเห็นไหมครับ ลูกศรชี้ไปขวาชี้ไปซ้ายชี้ขึ้นบนชี้ลงล่างชี้ไปขวาได้หมดเลยเพราะฉะนั้นวิธีการง่ายเรากดลูกศรนี้ครับลงมาครับ ลงมาแล้วเห็นไหมกดลงมาอีกครับ ลงมาอีก เห็นไหมครับ จากนั้นทำไงครับ เรียบร้อยเนาะแล้วก็ลงมาข้างล่างครับ แล้วก็มาขวาครับ เห็นไหมครับเข้าแล้ว ดีแล้ว คือก็ต้อง ใช้ลูกศรอันเนี้ยกดลงล่างขึ้นบนไปซ้ายไปขวาเพื่อให้มันอยู่อันนี้ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน เราสามารถขยับขึ้นไปก่อนหน้านี้ได้โดยการมาที่ลูกศรของสัปดาห์ที่1นะครับยกตัวอย่างนี้ชัดเจน เลื่อนขึ้นไปครับ มันจะย้ายทั้งหมดเลยขึ้นไปเห็นไหมฮะสัปดาห์ที่1ทั้งหมดทั้งยวงเลยขึ้นไปทั้งหมดเห็นไหม นี่คือวิธีการย้ายหัวข้อ เรื่องที่สอบและย้ายข้อสอบทั้งหมดขึ้นไป หรือลงมาหรือว่าไปอยู่ไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับตามแบบนี้